ครั้งนี้เป็นการพาไปดูอาคาร Z1 แบบ EP 2 นะครับ เริ่มเดินตั้งแต่หลังตมนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางด้วยรถ APM นะครับ รถ shuttle bus ที่จะพาทุกคนไปสู่อาคาร Z1 นะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ อยากดูคลิปเพิ่มเติมของรถ APM นะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ ไปดูแบบจุกๆกันได้เลยนะครับ เดินทางด้วยรถ APM ประมาณ 1 นาทีเกือบ 2 นาทีนะครับ ก็จะเดินทางไปถึงสถานีรถไฟฟ้าของอาคาร Z1 แบบนี้เลยนะฮะ แป๊บเดียวก็ถึงเลยนะทุกคน จากข้างล่างชั้นใต้ดินนะครับ เราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 3 ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ไต่ระดับขึ้นไปนะ ชั้น 2 เป็นโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศกับ Connecting Flight นะครับ เราจะเดินบันไดเลื่อนขึ้นมาที่ชั้น 3 นะทุกคน จะมีแผนที่แล้วก็ Flight Schedule ให้ดูแบบนี้นะครับ ชั้น 3 ขาออกระหว่างประเทศนะทุกคน วันนี้มีการ Full Trial ด้วยนะครับ ลองระบบแบบเต็มที่ในวันที่ 8 กันยายนนะครับทุกคน ชั้นนี้ก็จะมีเพดานกับฝ้าสวยๆจริง ๆ แบบนี้เลยทุกคน กับเฟอร์นิเจอร์สวยๆแบบนี้ เราไปดูบรรยากาศอารมณ์จริง ๆ ของผมกันเลยฮะ
เอาละทุกคนทีนี้นะฮะ feeling ตามจริงเลยครับ ผมกลับมาอาคาร Z1 EP นี้เป็น EP 2 นะครับ มองไปข้างหน้าก็คือเห็น terminal หลักของเราได้เลยนะครับ คือ main terminal ของเรานะ ข้างหน้าเป็นงวงช้างนะครับ หมายเลข S115 นะครับ ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งเริ่มออกมาทางฝั่งทิศตะวันตกแล้วครับอย่างที่บอกนะทุกคนต้นไม้ feeling ทุกคนมันเป็นต้นไม้ไม่จริงมันก็จริงแต่ว่านี่คือแบบมันของจริงนะเสมือนจริงมากทุกคนดู feeling นะผมว่ามันได้แบบอารมณ์ cozy นะครับ cozy แล้วก็อบอุ่นมากนะครับ นี่คือเตรียมรองรับผู้โดยสารแล้วนะฮะบนคือชั้น 4 นะทุกคนโอกาสหน้าผมจะมานะครับ เป็นพื้นที่ของ lounge แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับ Open Gate ครับทุกคน gate แบบโล่งๆนะฮะนี่คือ gate S117B นะครับเป็น Open Gate แบบโล่งๆนะครับก็จะสะดวกแล้วก็รองรับผู้โดยสารได้เยอะเลย ซึ่งทางนี้เป็นทางเข้านะครับมีอยู่ 3 หัวนะครับ พื้นที่รอต่อคิวเข้าแถวเวลาจะไป gate นะฮะก็คือโล่งๆ กว้างๆโถงๆแบบนี้ครับ ลายตารางนะครับเพดานฝ้าข้างบน ซึ่งอย่างที่คลิปก่อนผมบอกไปนะครับเป็นลายสานแบบทรงไทยนะครับ คือมัน cozy มากเลยนะทุกคนถ้าเกิดเปิดไฟเต็มๆอ่ะ สวยสุดครับเสาครับเสาแบบค้ำยันนะครับค้ำยันค้ำถ่อ เป็น signature อีกอย่างหนึ่งนะที่ขาดไม่ได้ทุกคนห้องน้ำอ่ะผมตัดมาห้องน้ำให้ก่อนเลยฮะห้องน้ำที่นี่ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับ แต่ว่าเป็นแต่ละห้องแต่ละโซนเนี่ยคือ feeling จะแตกต่างกันแต่มี pattern คล้ายกันนะครับที่นั่งรอยาวๆแบบนี้เลยอยู่ในโซนหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำเลยนะฮะมาถึงเวิ้งโถงตรงกลางโถงใหญ่นะครับทุกคนโถงใหญ่ซึ่งฝั่งนี้ ก็คล้ายๆกับโถงของพี่กินรีนะครับเดี๋ยวไปดูประติมากรรมกันฮะ ทุกคนครับ ผมเรียกชื่อพี่เขาไม่ถูกอะแต่พี่ท่านนี้นะเหมือนกับเป็นสิงห์อะสิงห์แต่ก็จะมีปากแบบที่แบบ เป็นทรงแบบทุกอย่างคือทำจากโลหะหมดเลยนะแต่ว่าทุกคนดูที่ลายนะ ลายหางพี่เขา เป็นไงฮะ สุดมากนะครับสุดมากคงความเอกลักษณ์เป็นไทยไปด้วยแล้วก็เนี่ยมันเหมือนกับพี่เป็นพี่ครุฑหรือเปล่าเนาะเหมือนเป็นพี่ครุฑน่ะ ไม่ใช่พี่นรสิงห์อะมันเป็นพี่ครุฑแล้วข้างในก็คือเป็นลายสานที่เป็นแบบเหล็กนะ ลายสานที่เป็นแบบเหล็ก เหมือนอยู่ในโลโก้ของสินค้าบางอย่างอะสวยมากเลยครับทุกคนในเวิร์กด้านในนะครับก็จะเป็นที่นั่งแบบจักสานเหมือนเดิมครับที่นั่งแบบจักสานเวิร์กที่นั่งทุกคนเป็นลายจักสานเหมือนเดิมเป็นเครื่องจักสานเหมือนเดิมครับแต่ว่าก็จะมีลักษณะ modern แบบนี้ครับกับโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยฮะ หลายท่านถามผมว่าที่ตรงที่พักจะมีที่ชาร์จแบตหรือเปล่านะฮะมีฮะทุกคนมีที่ชาร์จแบตอันนี้นะฮะก็คือเปิด ใช้งานได้นะครับมีหลายๆจุดมากๆครับอยู่ใกล้ๆกับพี่โคมไฟนี่แหละฮะ มีหลายๆจุดครับในที่นั่งพักแบบนี้น้ำพุน้ำตก สวยไม่ไหว ดูนะฮะ เป็นน้ำพุฮวงจุ้ยนะอยู่ใกล้ๆกับ gate S118 นะครับเป็น open gate แบบมีที่นั่งเรียงรายแบบนี้ให้พักผ่อนหย่อนใจแบบโล่งๆมากๆครับต้นไม้แบบทรงหนังเรื่องอวตารนะครับแบบใหญ่ๆเลยแบบนี้ฮะสวยมากๆกับที่นี่เป็นอะไรเอ่ยหนังตะลุงหนังใหญ่อะผมว่านี่คือหนังตะลุงหนังใหญ่นะทุกคนแกะลายสวยครับออกแนวสีทองข้างๆกับผนังที่เป็นออกแบบลายไทยนะครับสวยอีกแบบหนึ่งฮะ
มีเหมือนกันนะครับ
นี่คือพรมนะครับ ปูพรมทุกอนูของชั้น 4 ชั้น 3 ที่นี่คือชั้น 3 นะคนอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับนี่มีน้องทำความสะอาดแล้วนะพรมสีสวยนะครับลิฟต์นะทุกคนทางขึ้นลงนะนี่ผมว่าเขาน่าจะขึ้นลงกันได้นะดูทรงแล้วฮะนี่ฮะอยู่ใกล้ๆบริเวณกับต้นไผ่สีเงินนะครับฝั่งนี้มีเหมือนกันฮะในคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูนะมีต้นไผ่สีเงินเป็นแนวเลยเหมือนกันฮะอยู่ข้างๆสถาปัตยกรรมใหญ่ๆแบบนี้ คนดูเวิร์กนี้นะ ที่นั่งเป็น pattern แบบเก้าอี้โซฟานะครับสบายๆนั่งเอกเขนกได้นะครับ คือบรรยากาศค่อนข้างดีนะทุกคนบอกว่านั่งกันชิลๆแบบโล่งๆสะอาดๆใต้ต้นไม้ด้วย ทุกคน คือ ร่มรื่นสุดๆไปเลยครับ แล้วจุดสวยๆตรง สุดท้ายท้ายสุดของทางเดินฝั่งทิศตะวันตกของอาคาร Z1 นะครับ ก็จะมีสถาปัตยกรรมด้านนู้นทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันมุมนี้สวยมากๆครับนี่คือเวิร์กของ row S1 gate ที่ 28 นะครับ ซึ่งเป็น gate ท้ายสุดของ อาคาร Z1 นะครับ ตรงนี้มีประติมากรรมอยู่ด้วยนะครับ สวยมากๆนี้ชื่อบุษบกไม้ปิดทองนะครับ
มากเลยฮะ
มีมุมนิดนึงที่เราสามารถมองไปและเห็นรันเวย์ข้างนอกได้ด้วยนะฮะก็จะเห็นรันเวย์ของเครื่องบินที่กำลังจะ บินขึ้นนะทุกคนฝั่งทิศตะวันตกนะฮะแบบนี้เลยฮะจริงด้านมุมในสุดนะทุกคนเขาก็จะมีหลาย ๆ มุมนะครับที่เอาไว้ให้ผู้โดยสารได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับก่อนที่จะรอขึ้นเครื่องไป และมุมนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบโอ้โหเป็นมุมที่อยู่ด้านมุมอ่ะแล้วจะเห็นมุมกว้างมากด้านนี้นะถ้าเกิดมองไปไกลๆก็จะเห็นรันเวย์นะทุกคนที่จะเห็นเครื่องบินขึ้นนะครับฝั่งทิศตะวันตกด้านนี้เลยนะ
มากครับ
อีกด้านหนึ่งใกล้ๆกับ gate S123 นะครับ มีคล้ายๆกับหัวพ่อแก่นะครับแต่ว่าเป็นทรง modern ทุกคนดูดิเป็นภาพตัดขวางแบบนี้เป็นทรง modern นะทุกคนเรียงทั้งแถบแนวเลยนะฮะ จะถูกใจหลายท่านที่ต้องการจะชาร์จแบตแล็ปท็อปมือถือนะครับมีเก้าอี้เท่ๆนะฮะกับจุดชาร์จแบตแบบนี้นะครับไฟสวยๆอยู่บริเวณตรงกลางอยู่บริเวณเวิร์กตรงกลางแบบนี้เลยนะครับนั่งกันได้ชิลๆโล่งๆเลยนะ
สวยๆนะครับ
และที่สำคัญทางเลื่อนนะครับทุกคน walkway แบบนี้นะครับมีให้บริการผู้โดยสารแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าสามารถเดินกันได้แบบง่ายๆนะครับสบายๆชิลๆเลยครับตรงนี้นะครับเป็นพี่สิงห์ครับทุกคนเป็นพี่สิงห์เลยอ่ะ แบบ คนละแบบกับพี่ผมจำชื่อไม่ได้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยพี่สิงห์กับในขวดเครื่องดื่มอ่ะน้ำสีเหลืองนะฮะ สวยมากๆนะทุกคนดูพื้นผิวของพี่สิงห์เขานะ โอ้โหเป็นลาย modern มากๆครับลาย modern มากๆครับ กับหาง โอ้โห สุดมากครับ เป็นประติมากรรมที่เป็นแนว ประยุกต์มากๆครับแต่ยังแฝงลายไทยอยู่ข้างในตัวพี่สิงห์นะฮะ Signature โถงตรงกลางนะครับพี่ช้างเราไปดูพี่ช้างกันครับทุกคนพี่ช้างสวยๆแบบนี้รอต้อนรับผู้โดยสารอยู่นะครับที่อาคาร Z1 ซึ่งเป็น signature หลักตรงกลางโถงนะครับของอาคาร Z1 หลายๆท่านก็ยัง <laughs> มีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เรียก Z1 นะครับ SAT Satellite นะครับ 1 ไม่อยากให้เรียก Z1 เลยครับทุกคนพี่ช้างมาครั้งที่2นะของผมเนี่ยแต่พี่ช้างก็ยังสวยเหมือนเดิมครับทุกคน signature คือเราต้องลอดท้องช้างสักนิดหนึ่งคนลอดท้องช้างกันไปฮะ สิริมงคลหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเท่มากๆครับผ่านงวงพี่ช้างงวง น้องลูกช้างนะครับช่วงนี้พื้นที่ก็กำลังเร่ง ทำให้ทันอยู่นะฮะ แต่ว่าทุกคนมันสวยจริงๆใครมาผ่าน Z1 ต้องมาเดินชมพี่ช้างนะฮะ
อาคาร Satellite 1 หรือ Z1 ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับมีกำหนดเปิด Soft Opening อย่างเป็นทางการวันที่ 28 กันยายน 2066 นี้นะครับแล้วก็จะมีงานแถลงข่าววันที่ 25 กันยายนนี้นะครับทุกคนเนี่ยผมนั่งรถ APM กลับมายังอาคารใหญ่นะครับซึ่งหากเปิดใช้งานอย่างเต็มที่เต็มระบบแล้วน่าจะเพิ่มจำนวนรองรับผู้โดยสารได้ถึง 60 ล้านคนต่อปีนะครับจากเดิม 45 ล้านคนต่อปีนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปพาไปอัปเดตแบบนี้ยังมีอีกหลายชั้นของอาคาร Z1 ที่ผมยังไม่ได้พาไปดูนะครับรอติดตามกันได้เลยขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปนะครับฝากกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะถ้าเกิดชอบนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอให้มีความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ